สวัสดีค่ะ วันนี้ มาดูความคืบหน้าของงานนะคะ เราถอดไม้แบบออกแล้วนะคะ
แต่เชือกหน้ารถเนาะ เชือก
โอ้สวยงาม หนาเตอะ หนามากกว่า ยี่สิบ เซนอีกนะคะนี่ เกินมาตรฐานเลย เยี่ยม อือฮึ สองด้านสวยงามค่ะ เป็นไปตามที่เราต้องการนะคะ แบบกำแพงกันดินสไลด์นะคะ ถ้าใครสนใจจะให้ทีมงานเราไปทำนะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เจ็ด เจ็ด สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง นะคะ ทำดิน เอ่อ ทำกำแพงกั้นดินสไลด์นะคะ แล้วก็รับขุดสระวางท่อ ถมดินนะคะ ทีมงานพนิดานะคะ ทำได้หมดค่ะ เราลอกแบบแล้วเราเอามามาใส่เพิ่มฝั่งนู้นนะคะ อันนี้เป็นส่วนงานราชการนะคะ นี่เป็นความคืบหน้าของงานนะคะ เข้าสู่วันที่ สิบสอง เอ่อ เข้าสู่ สิบสอง สิบสาม วันนี้นะคะ เราต้องเร่งหน่อยนะคะ เพราะไม้แบบนี้เราเช่ามาตกวันละ สามพัน นะคะ อุปสรรคของเราคือฝนค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวถ้าเราถอดแบบยังไง เดี๋ยวเราจะเอามาให้ดู เอ่อ กำแพงที่เรา เอ่อ เทแล้วนะคะ อีกส่วนหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้แดดจัดมากๆ ถ้าไงเราจะเอามารายงานให้ฟังอีกทีนึงนะคะ สำหรับวันนี้มาดูเขาถอดแบบกันนะคะ งานถอดหนุ่มคนนี้เขาชอบ
สวยงาม
หนุ่มใต้ <laughs> หนุ่มใต้ชอบถอด
ตรงใต้ชอบทอดแล้ว
เรื่องถอดเรื่องถนัด โอ้โห ปอกออกมาสวยเลย เป็นเพราะว่าปูนเหลวด้วยเนาะ
เบิร์ดหาแฉลงมาอีกวะมีไหม นู่
อาแฉลงเรามีสองอันไม่ใช่เหรอ
แฉลงเรามีสองอันอยู่
ทำงานไปฝังดินไป
เมื่อวานเห็นแล้ว
เมื่อวานสองเมื่อวานใช้อยู่สองเมื่อวานอ่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆนะ เราจะให้เขางัดแบบสองคนนะคะ เพื่อไปต่อด้านนู้น ส่วนนี้ก็เป็นส่วนที่ลอกแบบออกนะคะ แกะแบบออกหมดแล้ว ผนังหนึ่งนะคะ เราเอาไปใช้ต่ออีกด้านหนึ่งนะคะ ไม้แบบพวกนี้ มันทำเร็วไม่ได้นะคะ เพราะมันต้องใช้ไม้ค้ำยันเยอะมาก มันต้อง ค้ำยันเหล็ก หน้าหกสามขั้นเลยนะคะ ตรงฐานล่างตรงกลาง แล้วด้านบนคาดไว้เลยนะคะ แล้วก็ใช้เหล็กนั่งร้านนะคะ เราประยุกต์นะคะ เอามาทาบอีกนะคะ แล้วก็ คาดด้านล่างอีกนะคะ แล้วก็ใช้เหล็กหน้าสองอีกต่างหาก โอเคค่ะ วันนี้เอางานแกะถอดแบบและความคืบหน้าเอามาฝากนะคะ สำหรับคลิปนี้ ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ